ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่กระแสน้ำไหลแรงมาก เรืออาจจะมาล่มตรงนี้ได้ ทำให้การ ส่งสิ่งของบริจาคของผู้ที่มีน้ำใจส่งของบริจาคเข้ามานั้นเข้าไปได้ด้วยความยากลำบากทำให้สิ่งของต่างๆเจิงมือผู้ผู้ประสบ ภัยผู้ประสบภัยน้ำท่วมช้ามากและการช่วยเหลือแล้ว